สวัสดีครับพบกับทางบ้านมนตานะครับ วันนี้บ้านมนตาเราเป็นบ้านมนตาสัญจรนะครับได้มา ใช้สถานที่ของร้านป๊อปคิงดอมทอยสาขาเซียรังสิตนะครับเพื่อที่จะ นำในเรื่องของ เครื่องเขาเรียกว่าของสะสมนะครับที่เป็นในเรื่องของ ใบบล็อกกล่องสุ่มนะครับที่เป็นสายมูของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับมาให้ ชมกันนะครับ ก็มี ก่อนจะถึงจุดนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ คนที่บูชาในเรื่องของเหล็กไหลนะครับธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเขาก็มีความ สนใจแล้วสอบถามมาว่า ของที่เป็นเหล็กไหลอย่างเงี้ย ประเภทแบบเนี้ย ทำไมถึงเป็นของเขาเรียกว่าทนสิทธิ์แล้วก็มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองแล้ว ทำไมถึงไม่ต้องปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็ต้องตอบกันว่า โบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าของทนสิทธิ์นะครับหรือของกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองเนี่ย นะครับเขาเชื่อว่ามีในเรื่องของเทพเทวาให้ความปกปักรักษาและคุ้มครอง ดังนั้นเนี่ย ถึงไม่ต้องปลุกเสกเขาก็มีความขลังตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ที่บอกว่า ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยจะมีในเรื่องของพลังธรรมชาตินะครับพลังพุทธคุณนะครับ และยิ่งถ้าเกิดเรามีความศรัทธาเนี่ยปาฏิหาริย์ยังไงก็ต้องย่อมเกิด คราวนี้ก็มีอันนี้ก็คงตอบคำถามสำหรับคนที่สนใจ นะครับสำหรับเรื่องธาตุกายสิทธิ์เนี่ยได้ ในระดับหนึ่ง ก็ต้องบอกกันว่าอย่าง การปลุกเสกเหมือนกันนะครับ การปลุกเสกเนี่ยในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับที่เป็นในเรื่องของ ใน ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ย จะผ่านในเรื่องของพิธีในเรื่องพิธีกรรมในเรื่องของพิธีการปลุกเสกหรือเรียกกันว่า บางคนก็เรียกการปลุกเสกนะครับหรือการพุทธาภิเษกนะครับก็คือการประจุพลังโดยอาศัยเกจิอาจารย์นะครับ ในการประจุพลังลงไปในวัตถุมงคลที่ทำมาในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย การที่จะมีการปลุกเสกอย่างที่บ้านมุตาของเราก็มีนะครับที่เป็นรูปของโลหะรูปของเหรียญเนี่ยก็มี แต่ว่าทำไมที่บ้านมุตาเราเคยพูดมาหลายคลิปว่าเรา ทำไมถึงต้องทำการคัด ในเรื่องเกจิอาจารย์ที่จะมาทำการปลุกเสกตรงนั้น เพราะว่าการประจุพุทธคุณนะฮะโดยการอธิษฐานจิตก็ดีนะครับในเรื่องของการปลุกเสกก็ดีเนี่ย มันจะเป็นการประจุนะครับของพลังพุทธคุณของเกจิอาจารย์ท่านนั้นลงไป แต่ถ้าเกิดเราคิด อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเกจิอาจารย์ตรงนั้นเนี่ย มีพลังที่ เขาเรียกว่าเป็นพวก อวิชชาหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันก็จะประจุในเรื่องของพลังตรงนี้ไปด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยบ้านมุตาเราจะค่อนข้างพิถีพิถันในการที่จะเลือกเกจิอาจารย์ที่ทำการปลุกเสก ดังนั้นเนี่ยแต่ เครื่องรางของขลังที่เป็นธรรมชาติอย่างธาตุกายสิทธิ์เนี่ย โบราณก็จะเหมือนที่บอกครับโบราณเชื่อว่าเป็นเรื่องของเทพเทวานะครับที่เป็นการปกปักรักษาเนี่ยถ้าเรายิ่งได้อาจารย์ที่ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มีธรรมวุฒิที่สูงเนี่ยจะทำให้เครื่องรางของขลังตรงนั้นเนี่ย มีความเข้มแข็งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำตอบว่าทำไมนะครับที่เขาเรียกว่าการสหาเครื่องรางของขลังเนี่ยจะต้องถึงต้องพิถีพิถันนะครับหรือต้องมีการเลือกที่จะหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากให้ ท่านผู้สนใจนะครับหรือที่ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนี่ย ได้ลองพิจารณาดูนะครับแต่ถามผมเนี่ย ผมก็จะบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าเครื่องรางของขลังพวกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นของที่ดีนะครับ เพียงแต่เราค้นหาสิ่งที่เหมาะสมกับเรา ให้ได้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งเสริมเนี่ยที่เขาเรียกว่าสิ่งเสริมเนี่ย จะทำให้ทุกคนเนี่ย นะครับ ประสบในเรื่องความสำเร็จนะครับหรือประสบในเรื่องของ สิ่งที่ดีนะครับที่เรามุ่งหวังไว้ในชีวิตได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำให้รู้จักนะครับ ในเรื่องของ สายมูรุ่นใหม่นะครับ คอยติดตามชมนะครับสวัสดีครับ